กลับมาพบกับผมวินจากร้านเพนกวินนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีของราคาว้าวๆเลยนะครับ ของราคาโละๆว้าวๆจะเป็นสำหรับคนที่ใช้นะครับ iPad Pro 12.9 นะครับ ในปี 2018 นะเขาก็จะเรียกว่าเป็น iPad Pro 12.9 Gen 2 นะ หรือ iPad Pro 12.9 2 ปี 2018 นะครับผม ก็อันนี้ก็จะเป็นคีย์บอร์ดนะครับ เป็นคีย์บอร์ดนะครับ เดี๋ยวจะบอกราคาก่อนแล้วกัน คีย์บอร์ดของแท้นะครับจาก Apple นะ เราขายอยู่ 1,990 บาทเท่านั้นนะครับ ก็ขายโลขาดทุนไปเลยนะครับ ก็สำหรับตัวนี้จะเป็นคีย์อิงนะ เป็นคีย์อังกฤษจะไม่มีคีย์ไทยนะครับ อันนี้จะเป็นตัวแกะ กล่องให้ดูนะครับ เอามาแกะโชว์ตัวหนึ่งก็สำหรับคีย์อิงเราจะเริ่มจะเหลืออยู่ไม่ถึง 10 อันแล้วครับ เหลือประมาณ 8 อันนะฮะก็เอามาโละเลยครับ เหลือ 1,990 นะครับ นี่เลยนะครับ เป็นของใหม่ของแท้ 100%นะ นี่นะครับ เดี๋ยวเอาออกมาให้ดูกันนะครับ นี่เลย ออกมาดูเลยของใหม่มือหนึ่งแท้นะครับกล่องที่เหลือนี่ยังไม่ได้กรีดซีลนะครับผมกรีดให้ดูแค่อันเดียวนะแกะมาให้ดูนะครับผมนี่เลยก็นี่นะครับ นี่เราเอามาติดเป็นสติกเกอร์ภาษาไทยนะสำหรับคนที่ซื้อนะครับ ทุกกล่องนะครับ เราจะแถมนี่สติกเกอร์ภาษาไทยไปให้นะครับ แถมไปทุกอันเลยนะครับแถมไปทุกกล่องนะครับผม นี่เลยนะครับ ก็ติดแล้วก็ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ นี่เลยก็จะได้นี่ครับตอนแรกจะเป็นแป้นอิงนะครับ อันนี้ของแท้มือหนึ่งนะ ไม่ของมือสองนะ ราคาถูกกว่ามือสองอีกนะครับผมอันนี้นะ นี่เป็นแบบ 12.9 นะครับ 12.9 ปี 2018 นะ นี่นะ ที่มันจะเป็นกล้องเดียวอะนะ อันนี้ครับ นี่ครับ อันใหญ่เบงๆอย่างนี้นะครับ 1,990 ของแท้มือหนึ่งนะครับผมก็สำหรับคนที่สนใจก็สามารถ inbox สอบถามโทรมาสอบถามได้นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะเอาให้ดูนะครับ นี่ด้านหลังนี่ครับบอยของแท้แน่นอนนะครับ นี่เลยครับ ของแท้แน่นอนนะครับ ไม่มีของเทียมย้อมแมวนะครับ ประมาณนี้นะครับ 1,990 บาท ถูกกว่ามือ 2 อีกนะครับผมแต่ได้ของใหม่มือ 1 นะครับ iPad Pro 12.9 Gen 2 หรือปี 2018 นะครับ เปิดมาในกล่องเนี่ยมันจะเป็น Key Ink นะครับ ลูกค้าก็เอาอันเนี้ย ที่เราแถมให้เอาไปติดได้ก็จะมีภาษาไทยนะครับผมนะครับ ก็ติดตามเลขตามอันนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ